ใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ของเรานะครับ เดินทางมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตกล่าวต้อนรับกันก่อนนะครับ ท่านแรกนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอโนนสูงนะครับ ท่านจิรเดชพงษ์ประสิทธิ์
เย้
ต้อนรับด้วยนะครับ ท่านสสสมเกียรติตันดีหลกตระกูลนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 5รวมไปถึงนะครับต้อนรับนะครับคุณสมชายจันอินนะครับปลัดอาวุโสอำเภอโนนสู
ขอต้อนรับครับ เย
ง
้
ต้อนรับนะครับคุณสมชายภูมิรัชธรรมนะครับสาธารณสุขอำเภอโนนสูง
ยินดีต้อนรับครับ
ต้อนรับนะครับคุณอนุพงษ์ชาวคอนชัยนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลโนนสูง
ยินดีต้อนรับครับท่าน
ต้อนรับด้วยนะครับพันตำรวจเอกนะครับสิทธิพลทีมสูงเนินผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโนนสูง
มาแล้ว
ตามด้วยนะครับคุณทันจีราสุนทรธนวุฒินะครับท้องถิ่นอำเภอโนนสูงครับ
ยินดีต้อนรับครับ
ต้อนรับนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทานปราสาทนะครับ คุณสิทธิรักษ์ธนวัฒน์พิมล
ยินดีต้อนรับครับ
รวมไปถึงนะครับคุณวัชรพงศ์ศรีโพรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทานปราสาท
ลูกชายมา
และคุณสันติญาติกลางนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทานปราสาทนะครับและท่านบริหารทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมนะฮะสำหรับการเดินวิ่งปั่นย้อนรอยอารยธรรม 3,000 ปีอำเภอโนนสูงจัดโดยจังหวัดนครราชสีมาอำเภอโนนสูงและสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะครับช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับกับเรียนเชิญนะฮะท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายอำเภอโนนสูงด้านบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสิทธิรักษ์ธนวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เรียนเชิญท่านครับ
ครับตอนนี้ก็จะมีการปล่อยตัวนะครับ วันนี้มา วิ่งมาปั่นมาเดินครับ วันนี้มาปั่นครับ มาปั่นเนาะโอเคครับเอาได้ที่หนึ่งนะ <laughs> ครับแต่ FC ตอนนี้ก็มาออกกำลังกายกันครับนิดๆหน่อยครับครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีการ พิธีเปิดนะครับ เพื่อปล่อยจักรยานครับ ไปดูเรื่อยๆเต็มๆครับ
สิทธิ์นายอำเภอโนนสูงผมนายสิทธิรัตน์ธนวัฒน์พิมลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทันปราสาท ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอโนนสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการ กิจกรรมเดินวิ่งปั่นย้อนรอยอารยธรรม 3,000 ปีอำเภอโนนสูงในวันนี้ ให้ทราบถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการพอสังเขปดังนี้ จังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนา เป็นศูนย์กลางโครงข่ายคมนาคมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เสริมการยกระดับการท่องเที่ยวออกกำลังกายและมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือเป็นอย่างดีจากจังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอโนนสูง กล่าวเปิดโครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวและบริการกิจกรรมเดินวิ่งปั่นย้อนรอยอารยธรรม 3,000 ปี
สสสมเกียรติตันดีหลดตระกูล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลธารปราสาทนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ผมถือว่าวันนี้ไม่ใช่มีเฉพาะพี่น้องชาวโนนสูงเท่านั้นนะครับ จากอำเภอใกล้เคียงก็เข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับ กีฬาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้แจ้งมาเนี่ย ให้ทางอำเภอโนนสูงได้คิดกิจกรรมนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมกีฬาในแต่ละอำเภอนะครับ